สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ Enzo Fernandez นะครับ สถิติการปั้นเกมยืนหนึ่งพรีเมียร์ลีกตอนนี้แม้ฟอร์มทีมจะไม่ดีก็ตามนะครับ แล้วก็มีดราม่าครับริโอเฟอร์ดินานด์ออกมาสนับสนุนให้ราฮีมสเตอร์ลิง retire จากทีมชาตินะครับ รอฟังรายละเอียดกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่น ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนเลยครับ เริ่มจากนี่เลยครับเมล็ดฟักทองตรามือนะครับ ใครหาของกินช่วงดูบอลไปจัดกันได้ ไปชม วี ที อาร์ กันหน่อยครับ
มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันมันๆได้ลองแล้วจะไหลเมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
มีมาสคอตด้วยนะครับ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนสั่งซื้อผ่านช่องทาง Official Fanpage บอกมาจากช่อง Peter Boat มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากนี่ด้วยครับ ใครที่กำลังหาโรงเรียนดีๆให้กับลูกๆหลานๆนะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพ ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศเปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง ครับ หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก ติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ได้เลยเจ้าของเป็นแฟนเชลซีด้วยนะครับ แล้วก็ใครก็ตามที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลยครับ เจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่องปีเตอร์โบ๊ทด้วย แล้วก็เดี๋ยววันที่ เก้า เดือน เก้า เขามี flash sale โปรโมชั่นนะครับ ลดราคาน้ำหอมกลิ่นพิเศษ เที่ยงคืนถึงตีสองทั้งหมด สิบ กลิ่น แต่ละกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นขายดีทั้งนั้นเลย ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วก็ทางเจ้าของร้านเนี่ย Kodcool Perfume เขาฝากขอบคุณสำหรับยอด Follow สองหมื่น แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะทำโค้ดพิเศษฉลอง สองหมื่น ผู้ติดตามให้กับแฟนเชลซีด้วยนะครับ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะ แล้วก็ฝากนี้ด้วยครับ ใครที่อยากได้เสื้อนะครับ ช่อง Peter Boat วี หก นะครับ ปิด pre วันที่ สิบ นี้แล้ว N'Golo to Enzo นะครับ สั่งซื้อช่องทางเดียวทาง ไลน์ at at peterbot dot c f c การันตีว่าสวยแน่นอน ผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออีกแค่ สี่ วันจะปิด pre-order ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวกัน เริ่มกันที่เรื่องของดราม่าราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ เป็นความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์นะครับตำนานกองหลังพรีเมียร์ลีกนะครับ ออกมาสนับสนุนให้ราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ย retire เลิกเล่นทีมชาติอังกฤษไปเลย เพราะขนาดแจ็คกิลิชบาดเจ็บ แกเรตเซาเกตยังไม่เรียกตัวสเตอร์ลิงไปแทนที่ แล้วก็มองว่าเรื่องนี้เซาเกตไม่ให้ความเคารพนักเตะเลยนะครับเฟอร์ดินานด์บอกว่า ถ้าผมเป็นสเตอร์ลิงนะ ผมคงผิดหวังมาก สเตอร์ลิงเนี่ยทำเพื่อทีมชาติมาเยอะแต่กลับโดนแบบนี้ ซึ่งผมแปลกใจกับเกณฑ์การเลือกนักเตะของแกเรต เซาเกตมาก เขาเลือกแฮร์รี่แม็กควายไปติดทีมชาติ เขาเลือกคาวินฟิลลิปส์ไปติดทีมชาติ แต่ไม่เลือกราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยนะ ตอนนี้สเตอร์ลิงกำลังเป็นดาวเด่นของเชลซีเลย ถ้าผมเป็นเขาและผมโดนเซาเกตทำแบบนี้ ผมคงเลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว ซึ่งไม่ใช่แค่สเตอร์ลิงนะ นักเตะอย่างเจมส์วอร์ดพราวส์ก็เหมือนกัน เล่นดีขนาดนี้ แต่เซาเกตมองข้ามตลอด ถ้าผมเป็นวอร์ดพราวส์เป็นสเตอร์ลิงผมไม่เล่นละทีมชาติอังกฤษนะครับ ซึ่งคอมเมนต์ใน Twitter เนี่ยก็ออกมาเห็นด้วยกับเฟอร์ดินานด์กันเยอะมากครับ บอกว่าคนนี้เฟอร์ดินานด์พูดตรงประเด็นจัด การไม่เรียกแม้กระทั่งรอบสองเนี่ยคือไม่เรียกรอบแรกยังพอเข้าใจ แต่รอบสองนักเตะเจ็บไม่เอาคนมาเพิ่มเนี่ยมันคือการไม่ให้เกียรติกันเลย คือตอนแรกเซาเกตบอกว่าไม่เรียกสเตอร์ลิงมาเพราะตัวเพียงพอแล้ว แต่พอตัวเจ็บก็ยังไม่เรียกมาอีก อันนี้ก็แปลกๆนะครับ บางคนก็บอกเซาเกตเนี่ยเป็นชายที่ตลกจริงๆ เลือกแต่นักเตะที่ตัวเองชอบไม่ดูผลงานอะไรทั้งสิ้น แต่ก็มีบางคนมองแง่ดีครับ บอกว่าเอานะ อย่างน้อยด้วยฟอร์มเชลซีตอนนี้การที่บางคนไม่ไปติดทีมชาติ ก็คิดซะว่าให้เวลามาริซิโอโปเชติโนในการจูนทีมแล้วกันนะครับ ก็ความเห็นแตกต่างกันไป แต่ก็ด่าแกเรต เซาเกตกันเยอะนะครับ คือผลงานก็ ชอบไปตกม้าตายตลอดเวลาด้วยนะครับ แล้วก็พอมันมีปัญหาเรื่องการเรียกตัวที่เรียกเฉพาะนักเตะที่ชอบ ไม่เคย drop ไม่เคยพลาดแบบนี้เนี่ย มันจะมีดราม่าก็ไม่แปลก แต่ถ้าถามว่าสเตอร์ลิงจะ retire หรือเปล่า จากทีมชาติอังกฤษเนี่ย มีรายงานจากแมตต์ลอนะครับ แมตต์ลอบอกว่าสเตอร์ลิงยังไม่พิจารณาที่จะเลิกเล่นทีมชาติอังกฤษครับ แม้จะโดนเมินจากทีมชาติในแมตช์ที่กำลังจะเจอกับยูเครนแล้วก็สกอตแลนด์ก็ตาม สาเหตุหลักก็คือสเตอร์ลิงเป็นมืออาชีพพอที่จะยอมรับการตัดสินใจของโค้ชในครั้งนี้ แล้วก็ตอนนี้สเตอร์ลิงกำลังโฟกัสไปที่การทำผลงานกับเชลซีให้ดีที่สุด เอาแบบว่าหลังเบรกทีมชาติพาเชลซีกลับมาเล่นให้ดีที่สุดเพื่อให้ในอนาคตแกเรต เซาเกตจะได้ไม่เหมือนเขานะครับ ก็ช่วงนี้สเตอร์ลิงเขาเล่นดีจริงๆนะครับ ก็ เล่นดีต่อเนื่องมา สามนัดนะครับที่ถือว่าเล่นใช้ได้แต่ผลงานของทีมยังไม่ออกมาดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็อ่ะถ้าเล่นดีแบบนี้นะครับไม่เล่นเหมือนตอน pre-season แฟนบอลไม่บ่นอยู่แล้วครับเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจด้วย ส่วนเรื่องของเคสทีมชาติอังกฤษน่าเห็นใจแทนสเตอร์ลิงจริงๆนะครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยเปลี่ยนไปเล่นกองกลางไหมจะได้โดนเรียกไปแทนคาวินฟิลิปบางคนบอกเปลี่ยนไปเล่นกองหลังไหมจะได้โดนเรียกไปแทนแฮร์รี่แม็กควายเขาก็แซวกันเต็มโซเชียลเลยอะให้กำลังใจราฮีมสเตอร์ลิงสู้ต่อไปนะครับ จากเรื่องของราฮีมสเตอร์ลิงครับไปดูกันที่ ความเห็นของกูรูครับดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับเขาออกมาพูดถึงเชลซีตอนนี้ว่าเป็นยังไงซึ่งเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาเคย ฟันธงเอาไว้ตอน pre-season นะครับ บอกว่าเชลซีกับแมนยูโอ้โหเสริมทัพแบบนี้มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเออเขาเคยบอกแบบนี้ แต่ฟอร์มตอนนี้แย่จัดเลยนะครับ สื่อก็เลยไปถามอีกรอบว่า เฮีย เบิร์ฟนะ ยังยึดมั่นในคำทำนายเดิมอยู่หรือเปล่านะครับเบอร์บาตอฟก็บอกว่าสำหรับแมนยูถ้าพวกเขายังเล่นได้แบบนี้ต่อไป มันก็อาจจะไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีเท่าไหร่ ส่วนเชลซีถ้าดูจากฟอร์มและเจอฟอเรสต์ก็ต้องบอกว่าไม่มีโอกาสแล้วล่ะ อันที่จริงผมเคยวิเคราะห์เรื่องโอกาสเป็นแชมป์เพราะดูจากการเสริมทัพเท่านั้น ดูจากจำนวนเงินที่ใช้ไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเชลซีควรทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้ แต่กลับแพ้ฟอเรสต์คาบ้านซะงั้น ผมให้สถานการณ์ไม่ต่างกับแมนยูถ้าเล่นแบบนี้เชลซีจะมีซีซั่นที่ศูนย์เปล่าอีกครั้ง อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีเกมให้เชลซีแก้ตัวอีกเยอะ แต่โจทย์ของเชลซีก็คือต้องบริหารนักเตะให้มันดีด้วย เพราะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ เปลี่ยนนักเตะใหม่เยอะ มันก็จะมีบางคนที่ชอบโค้ชมากขึ้น แต่ในทางกลับกันไอคนที่ไม่ได้ลงเล่นก็จะชอบโค้ชน้อยลง เริ่มไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ เชลซีต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้นักเตะรู้สึกว่าการซ้อมยังมีคุณค่า การซ้อมยังมีความหมาย รู้สึกว่าตัวเองยังมีส่วนสำคัญต่อทีม เพราะทุกคนล้วนมีอีโก้เป็นของตัวเอง อยากเล่นด้วยกันทั้งนั้น อยากเป็นตัวจริงทั้งนั้น และถ้าพวกเขาไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ก็คงไม่แฮปปี้ ผมอยากให้เชลซีรู้วิธีทำให้นักเตะมีความสุข เหมือนกับที่รู้วิธีในการใช้จ่ายเงินไปมหาศาล โอ้โห ดอกนี้แรงนะฮะ เบอร์บาตอฟบอกว่าทิศทางตอนนี้เชลซียังห่างไกลจากคำว่าลุ้นความสำเร็จ แต่อย่างน้อยพวกเขาต้องตั้งเป้า top four เอาไว้ก่อนนะ เพราะปีนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับ ถ้าปีหน้าไม่ได้เล่นอีกก็คงงานเข้า มันไม่ใช่งานง่ายสำหรับมาริซิโอ โปเชติโน เขาต้องคุมเด็กอายุน้อยในทีมหลายคน แล้วมันก็คือความท้าทายที่พอชกำลังเผชิญอยู่นะครับ อันนี้คือความเห็นของเบอร์บาตอฟนะครับ ซึ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนฟาเบรกัสนะครับ อดีตกองกลางเชลซีที่แฟนบอลรักมากๆเนี่ย เขาก็พูดในทำนองเดียวกันว่าเชลซีปีนี้ทีมยังเด็กหลายคนต้องเก็บประสบการณ์ ปีนี้มันลุ้นอะไรยาก แต่ปีหน้าพอจะลุ้นได้ ฟาเบรกัสบอกแบบนี้ คือเอาจริงๆก็เข้าใจนะว่าเดี๋ยวปีหน้ามันน่าจะดีกว่าอยู่แล้วล่ะ แต่เราก็จะคิดแบบปีก่อนก็แย่ แล้วปีที่แล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวปีนี้เราดีขึ้นแน่นะครับ แต่มันยังไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นไง คือต่อให้ยังลุ้นแชมป์ไม่ได้ แต่โควต้าฟุตบอลยุโรปมันต้องมาครับ ก็ให้กำลังใจทีมแล้วกันว่าหลังเบรกทีมชาติกลับมาเล่นให้ดี เพราะว่าถ้าคุณกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ คุณจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมา แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านปอนด์ต่อปีนะ ถ้าไม่ตกรอบแบ่งกลุ่ม หรือถ้าไปเล่นยูโรป้าอะ ถ้าเข้ารอบลึกๆ มันก็จะได้เงิน สามสิบ ล้านปอนด์โดยประมาณ เพราะว่าตอนที่เวสต์แฮมเคยเข้าถึงรอบรองยูโรป้าลีกเขาได้เงินประมาณเนี้ยสามสิบ ล้านปอนด์ มันห่างกับแชมเปี้ยนส์ลีกเยอะแหละ แต่ให้คิดแบบนี้ ได้มันก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นบอลยุโรปมันต้องกลับไปเล่นให้ได้ ถ้าความหวังสูงสุดก็คง ยู ซี แอล แต่ความหวังขั้นต่ำก็ยูโรป้าก็ต้องเอานะ อย่าอย่ามองข้ามเด็ดขาดก็ต้องต้องตั้งเป้าไว้ก่อนแล้วยิ่งเราเสริมทัพเยอะขนาดเนี้ย ใช้เงินไปมหาศาล ถ้าไม่ได้เล่นบอลยุโรปเลยแม่งคือโคตรน่าผิดหวัง อันนี้ต้องยอมรับจริงๆก็อ่ะเชียร์ให้กำลังใจทีมกันต่อนะครับ ทีนี้ครับจากเรื่องของความเห็นเบอร์บาตอฟนะครับ ไปดูกันที่เรื่อง financial fair play กันหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นที่ชวนกังวลทีเดียวนะครับ ประเด็นเรื่อง financial fair play เนี่ยต้องบอกว่าแม้ตอนนี้ บอร์ดบริหารกับทีมบัญชีจะมั่นใจ แต่ถ้าฟอร์มเชลซีไม่กระเตื้อง ฟอร์มนักเตะไม่กระเตื้อง ระวังจะเครียดหนักในอนาคตนะครับ แล้วก็ล่าสุดมีความเห็นของจอห์นสมิธนะครับ คนนี้เป็นอดีตเอเย่นต์ฟุตบอลชื่อดังออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้เขาเขียนคอลัมน์นะฮะ เขาบอกว่าเมื่อดูจากวิธีการ ซิกแซก Financial Fair Play ของเชลซีอะ เชลซีเลือกวิธีกระจายการลงบัญชีหลายปี เช่นอยากเซ็นกับนักเตะนาย เอ ด้วยราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงเซ็น สี่ถึงห้า ปี ถ้าเซ็น สี่ถึงห้า ปีก็เอาตัวเลขนี้ไปหารค่าตัวร้อยล้านแล้วก็ลงบัญชีตามนั้น แต่เชลซีเลือกเซ็นนักเตะนาย เอ เป็นเวลา แปด ปี เพื่อให้ค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์แบ่งลงบัญชีเป็นระยะเวลา แปด ปี ให้ต่อปีมันน้อยที่สุดเฉลี่ยแล้วปีละ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ปัญหาก็คือพอสัญญามันยาวขนาดนั้นเนี่ย นักเตะนาย เอ ก็คงเลือกความมั่นคงที่จะได้เงินเยอะในระยะยาว และถ้าค่าเหนื่อยเขาเยอะเชลซีก็จะต้องจ่ายค่าเหนื่อยแบบเนี้ยไปอีกหลายปี ค่าใช้จ่ายเชลซีมันจะสูงขึ้นตลอดสูงอย่างเดียวไม่มีลด เพราะสัญญาผูกพันยาว และอีกมุมหนึ่งถ้านักเตะนาย เอ เกิดเล่นไม่ดีขึ้นมาล่ะ จนเชลซีคิดจะขายเขาหลังผ่านไปสามปี พอขายทีก็คงขาดทุนมหาศาลเพราะคุณซื้อมาแพง บัญชีก็คงติดลบหนัก แถมค่าเหนื่อยสมมุติถ้าเกิดแพงขึ้นมา มันก็คงหาทีมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะคนนั้นไหวเหมือนกัน เช่นถ้านักเตะนาย เอ รับค่าเหนื่อยสักแสนสองสมมุตินะ แต่ไม่ได้ย้ายไม่มีใครสู้ค่าเหนื่อยไม่มีใครสู้ค่าตัว และอยู่เชลซีต่อก็ไม่ได้เป็นตัวจริงอยู่ไปก็เป็นได้แค่ตัวสำรอง เขาจะยังได้รับเงินแสนสองต่อไปตลอดจนครบสัญญา ซึ่งมันก็เป็นความเสี่ยงสำหรับเชลซีเหมือนกันนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จอห์นสมิธเขาวิเคราะห์ซึ่งก็ตามนั้นแหละครับ มันข้อดีของการเซ็นยาวๆก็คือลงบัญชีต่อปีน้อย เลยซื้อได้เยอะซื้อได้มหาศาล สามตลาดล่อไปพันล้านนะฮะ แต่ข้อเสียก็คือตามนี้เลยว่า มันคือการเขาเรียกว่าไงแต่ละดีลที่เอามาเล่นน่ะ มัน เขาเรียกว่าไง มันให้โอกาสในการพลาดได้น้อยมากอะ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณพลาดทีคือพังไง เซ็นตัวแพงๆมาแล้วพลาดทีคือคุณพัง เพราะว่าคุณจะต้องมีพันธะผูกพันยาวๆ แปด ปี ลงบัญชียาวๆ แปด ปี จ่ายค่าเหนื่อยยาวๆ แปด ปี อันนี้คือความเสี่ยง ถ้ามันเล่นดีก็คือจบ มันก็คุ้มค่า แต่ถ้าเล่นไม่ดีปล่อยไม่ออกขึ้นมา มันก็จะเป็นพันธะผูกพันเชลซีไประยะยาว มันมีทั้งข้อดีข้อเสียกับกลยุทธ์นี้นะครับ เคสเนี้ยคนที่เซ็นมาไม่แพง มันก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่ไออย่างซัมเมอร์เนี้ยอย่าง มาโลกุสโต อักเซลดิซาซี่ ยอเย่เปโตรวิช นิโคล่าแจ็กสัน พวกนี้ไม่ต้องไปซีเรียสต่อให้ปังไม่ปังมันก็ไม่ได้เสี่ยงมาก เพราะค่าตัวเซ็นมามันไม่แพง แต่ไอ้พวกแก๊งที่เซ็นแบบ แปดสิบถึงร้อย ล้านเนี่ย เอนโซ ไกเซโด มูดริก พวกเนี้ย มันไฟบังคับต้องปังเท่านั้นครับ เพราะเซ็นยาวค่าลงบัญชีต่อปีแพง ค่าเหนื่อยไม่น้อย เพราะฉะนั้นต้องปังเท่านั้น โดยส่วนตัวไม่ห่วงเอนโซเล่นดีอยู่แล้ว แต่คนอื่นยังน่าเป็นห่วงอยู่ ถ้าไม่ปังเดี๋ยวมันจะเข้าเคสแบบที่สมิธเขาวิเคราะห์ก็ได้นะครับ ก็ดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ขอให้เล่นให้ดีแล้วกัน พอพูดถึง Enzo นะครับ นี่เลยนะครับ Account Expected Chelsea เขาเอาสถิติ Enzo Fernandez มาลงนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นจอมปั้นเกมเบอร์หนึ่งพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับ ย้ำว่าตอนนี้เฉยๆนะ แล้วก็ผลงานเชลซีอาจไม่ดี แต่ผลงานส่วนตัวของ Enzo นี่คือระดับท็อปพรีเมียร์ลีกจริงๆนะครับ สถิติ Enzo ตอนนี้นะครับ ค่าการผ่านบอลคืบหน้า Progressive Pass เนี่ย หกสิบสี่ ครั้ง อันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก นั่นหมายความว่าอะไร เอนโซจะไม่ใช่แบบแปะซ้ายแปะขวาส่งขึ้นหลัง จะส่งขึ้นหน้าค่อนข้างบ่อย เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ แล้วก็เอนโซเนี่ยผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย ฟุตบอลเนี่ยแบ่งโซนสนามออกเป็นสามโซน แดนตัวเอง แล้วก็ตรงกลางสนาม แล้วก็แดนคู่ต่อสู้นะครับ เอนโซจ่ายเข้าแดนคู่ต่อสู้เนี่ยพื้นที่สุดท้ายเนี่ยอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกครับ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง เอนโซจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษคู่ต่อสู้ สิบเจ็ด ครั้ง ก็เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีก เอนโซจ่ายบอลทะลุช่องนะครับ ทะลุช่องนี่ก็คือการจ่ายทีแล้วมันหลุดเป็นแผงอะอารมณ์ประมาณนี้แปด ครั้งเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเหมือนกัน แล้วก็เอนโซเนี่ยมี shot creating action รวมหมดนะ หาโอกาสยิงเองป้อนบอลให้เพื่อนทุกอย่างเนี่ยนับเป็นการให้ทีมลุ้นยิงประตูเนี่ย ยี่สิบหก ครั้งก็เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกจริงๆนะครับ ซึ่ง Expected Chelsea เขาก็บอกว่า โอ้โห ดูเอนโซเล่นตอนนี้นึกถึงดูฟาเบรกัสลงเล่นเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงที่พรีเมียร์ลีกมีมิดฟิลด์ตัวเทพๆเต็มไปหมด เดคแคนไรส์ โรดี้ คาเซมิโร่ อะไรพวกนี้ แต่เอนโซก็ยังทำหน้าที่ได้ดี อันนี้ก็ต้องชมเลย แล้วก็มีบางคนมาบอกว่า โอ้โห เห็นเอนโซเล่นแล้วก็สงสาร แบกทีมขนาดนี้แต่ผลงานไม่ดี เขาบอกว่าถ้าไปอยู่มาดริดไปอยู่ซิตี้นะ ป่านนี้เจิดจรัสไปแล้ว เออ อันนี้เขาก็มองเมนนะ แฟนทีมอื่นนะ แต่ Expected Chelsea ก็บอกว่าก็ไม่เถียงหรอกว่าจริงๆ ถ้าเกิดดูจากฝีเท้าเนี่ย เอนโซเล่นให้กับทีมเหล่านั้นได้สบาย แต่มันก็เป็นสิทธิพิเศษของแฟนเชลซีเหมือนกันนะครับ ที่ จะได้ดูเอนโซลงเล่นให้กับเชลซีต่อไปอีกหลายปีนะครับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอนโซเนี่ยพอลเมอร์สันนะครับกูรูสกายบอกว่างานหนักของโปเชติโน่ตอนนี้คือเชลซีซื้อนักเตะมาเยอะบางคนก็สไตล์ซ้ำกันไปหน่อยแต่ของเอนโซเนี่ยคลาสต่างกับคนอื่นเลยกลายเป็นว่าเหนือกว่าคนอื่นชัดเชลซีต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้คนอื่นเนี่ยเล่นในระดับเดียวกับเอนโซบ้างขณะที่เจมี่คาราเกอร์บอกเลยครับว่าดีลเนี้ยคุ้มสุดในบรรดาที่เชลซีซื้อมาเลยเอนโซแม่งทำหมดยืนหนึ่งทุกสถิติมาในดีกรีแชมป์โลกด้วยถ้าไม่มาเชลซีจะงานหนักกว่านี้นะครับเช่นกันถ้าไม่ซื้อเสื้อ N'Golo to Enzo ของปีเตอร์โบ๊ทนะครับเดี๋ยวพลาดนะเกิดอนาคตเล่นเทพๆต่อเนื่องต้องมีนะครับบอกลากองเต้สู่การต้อนรับเอนโซแชมป์โลกเหมือนกันไปอุดหนุนกันได้นะครับเเนียน tie-in เลยแล้วก็เรื่องของเอนโซเนี่ยมันยังไม่จบเมื่อวานนี้มันมีหลุดค่าพลังเอนโซในเกม FIFA ภาคใหม่แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ใช่ไหมครับ อี เอ Sport เอฟ ซี นะครับก็คือ Football Club stat เนี่ยได้แปดสิบสามก็ก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยอ่ะแต่ค่าพลังส่งบอลเนี่ยรวมส่งสั้นส่งยาวมาเนี่ย โอ้โหภาคหลักให้มาแปดสิบเอ็ด เอนโซแม่งส่งบอลโอ้โหขนาดนี้ให้พลังส่งบอลแปดสิบเอ็ดเออก็น้อยจริงว่ะเออไอค่าเฉลี่ยรวม overall เฉยๆนะแปดสิบสามแต่ส่งบอลแปดสิบเอ็ดนี่แม่งน้อยจริงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเล่น FIFA ออนไลน์สี่แทนนะครับบวกแปดพลังเยอะ นะครับอ่ะก็ขอให้เอนโซฟอร์มปังแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวหลังเบรกทีมชาติจะมีคนมาช่วยเอนโซอีกคนหนึ่งก็คือโรเมโอลาเวียนะครับบ๊อบบี้วินเซนนะครับจากฟุตบอลลอนดอนบอกว่าโรเมโอลาเวียใกล้ที่จะลงสนามช่วยเชลซีได้แล้วครับหลังจากที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องความฟิตจนยังไม่ได้เล่นสักนัดตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันนะครับลาเวียก็คือยังไม่ฟิตจริงๆโปเชติโน่พูดมาตลอดเวลานะครับไม่เกี่ยวว่าโดนดองโดน drop อะไรทั้งสิ้นไม่เกี่ยวว่านั่งข้างเอเย่นในสนามด้วยเพราะว่าที่นั่งข้างเนี่ยมันคือบาเดชิลนะครับไม่ใช่เอเย่นนะฮะซึ่ง ลาเวียเนี่ยนักเตะค่าตัวห้าสิบสามล้านปอนด์นะครับข่าวบอกว่าจะลงสนามได้ในเกมเจอกับบอร์นมัธ วันที่สิบเจ็ดกันยายนซึ่งเป็นนัดแรกหลังเบรกทีมชาติเลยในมุมของบ๊อบบี้วินเซนเขาก็บอกว่าการมาของลาเวียอาจส่งผลกระทบต่อคอนเนอร์กาลาเกอร์ที่แม้จะเล่นได้ดีช่วงนี้แต่คิดว่าสุดท้ายเดี๋ยวพอชจะเลือกเป็นลาเวียไกเซโดแล้วก็เอนโซลงสนามพร้อมกัน บ๊อบบี้วิเคราะห์ว่าบอร์นมัธเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่เวลาเกมรับมิดฟิลด์เบอร์สิบอย่างฟิลิปบิลลิงเนี่ยจะถอยไปยืนกองกลางอีกคนหนึ่งทำให้กองกลางมีสามคนดังนั้นถ้าเชลซีอยากพิชิตกลางสนามให้ได้ก็ต้องอัดกองกลางสามคนไปสู้เหมือนกันหรือถ้าลาเวียยังไม่พร้อมก็อาจจะเป็นสำรองไปก่อนแล้วค่อยลงมาเปลี่ยนเกมก็ได้แต่เชื่อว่าไกเซโดกับเอนโซน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงแน่นอนนะครับก็ตามนี้นะครับ ปิดท้ายกันที่อนาคตของเอียนแมสเซนนะครับฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่าเชลซีต้องการต่อสัญญาระยะยาวกับเอียนแมสเซนดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมตอนแรกนักเตะเกือบย้ายวันปิดตลาดเชลซีตกลงขายให้เบิร์นลี่สามสิบเอ็ดล้านปอนด์แต่นักเตะปฏิเสธอยากอยู่เชลซีต่อซึ่งหลังจากนี้ขึ้นอยู่กับสัญญาของนักเตะและว่าถ้าต่อสัญญาก็คงอยู่ยาวแต่ถ้าไม่ต่อสัญญาเชลซีก็คงจะขายในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้โดนเรียกไปติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดใหญ่แล้วด้วยนะครับก็ให้กำลังใจเอียนแมสเซนตอนปรีซีซั่นเล่นดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าเปิดฤดูกาลมาเล่นยัง ยังได้ระดับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เออผมว่านะครับแมสเซนก็เลยยังไม่ได้ค่อยยังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับเชลซีตอนนี้ลงมายังมีแบบลกๆอยู่เหมือนกันนะครับทั้งที่ตอนปรีซีซั่นเล่นดีมากก็อาจจะเป็นเพราะว่าเลเวลของพรีเมียร์ลีกมันค่อนข้างต่างอ่ะปรีซีซั่นก็มีเจอทีมพรีเมียร์ลีกเหมือนกันแต่ว่าช่วงที่เขาเล่นได้ดีก่อนอันนี้กับกับการไปยืมตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเล่นในแชมเปี้ยนชิพกับเบอร์ลี่ก็ในแชมเปี้ยนชิพถูกไหมครับแต่พาทีมเลื่อนชั้นมาได้ก็เดี๋ยวดูว่าถ้าได้โอกาสเล่นมากกว่านี้จะนิ่งขึ้นหรือเปล่าสำหรับเอียนแมสเซนนะครับก่อนจากไปนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นะครับฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับฝากนี่ด้วยนะครับทางร้านน้ำหอม Kodcool Perfume นะครับอย่าลืมนะครับเก้าเดือนเก้าเดี๋ยวมี flash sale โปรโมชั่นมาด้วยเจ้าของแฟนเชลซีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับฝากนี้ด้วยครับเมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยนสั่งซื้อผ่าน Facebook Official Fanpage มีโค้ดส่วนลดช่อง Peter Boat ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนเสื้อ N'Golo to Enzo กันนะครับทาง ไลน์ at at peterbot dot cfc ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับช่วงนี้ Peter Boat ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย